สวัสดีค่ะ FC ช่องอะไรอะไรก็กิน เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของเขาในคืนนี้ที่มีต่อคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาในคืนนี้ที่มีต่อคุณ โอ้โห ดูสิเพื่อนๆ เขาบอกว่าเขาอยากที่จะเจอคุณมากๆเลยนะคะอยากที่จะคืนดี อยากที่จะบอกรักนะคะ อยากที่จะมีโมเมนต์นะคะ อยู่กับคุณ2ต่อ2ก็ได้ อยากเจอคุณมากๆเลย แสดงว่าจะมีคนมาหานะคะ หรือเขามีความคิดที่อยากจะเจอคุณเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ มีคนไกลนะคะ จะเดินทางมาหาก็ได้นะคะสองถ้วย หรือคนที่คุณทะเลาะกันแม่หมอว่าไม่ได้เลิกกันหรอก เดี๋ยวก็คืนดีกัน เดี๋ยวก็มีแบบ something กันนะ <laughs> ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในค่ำคืนนี้ เขาบอกว่านะคะเขามีภาระหนักที่จะต้องรับผิดชอบก็ได้ คนคนนี้อยู่ไกลนะคะ หรือคุณกับเขามีความแตกต่างกันทางด้านหน้าที่การงานแล้วก็อายุมากๆเลย เห็นไหมบางคนมีลูกก็ได้นะคะ หรือมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ เขารู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกว่ายากจังเลยนะคะ การที่คุณกับเขาจะได้เจอกัน หรือในความสัมพันธ์นี้มันมีระยะทาง มันมีระยะห่างนะคะ เขาอยากให้คุณเปิดใจ หรืออยากให้คุณกับเขาได้พูดกันดีๆก็ได้ ไม่ต้องบล็อกนะคะ ไม่อยากให้คุณเงียบ หรือไม่อยากให้คุณมีกำแพงกับเขานะคะ เขารู้สึกว่ามันยากจังเลยนะคะ การที่เขากับคุณจะได้เจอกันนะ อยากติดต่อนะคะ อยากเจอกับคุณ แต่คนคนนี้นะคะ มีครอบครัวหรือมี ภาระที่จะต้องรับผิดชอบสูงนะ เห็นไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากที่จะเลิก หรือไม่ได้อยากที่จะจบ หรือไม่ได้อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องเงียบหายจากกันไปนะคะ เขายังรู้สึกดี แต่เขาอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่ทำให้คุณน้อยใจเขาก็ได้นะคะ คนคนนี้เขายังอยากติดต่อไม่ได้อยากจบกับคุณนะ ยังคิดถึงคุณตลอดนะคะ คนคนนี้นะ เขาบอกว่าคุณน้อยใจเขาหรือคุณงอนเขาก็ได้ เนี่ยอยากติดต่อนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์มากๆเลย คนคนนี้นะอยากเข้าหาคุณหรือว่าอยากพูดคุยหรือว่าอยากส่งข้อความมากๆเลย แสดงว่ามีคนไกลนะคะ คิดถึงคุณนะ คุณจะได้รับข้อความหรือว่าอาจจะได้รับการโทรหรือว่าเขาอยากที่จะเดินทางเหมือนอยากติดต่อกับคุณอะตอนนี้คุณกับเขาน่าจะห่างกันหรือว่ามีความน้อยใจหรือว่ามีความงอนกันก็ได้นะคะ อาจจะมีคำพูดบางอย่าง หรือว่าที่ต้องเงียบที่ต้องห่างกันไปนะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณดูดีแล้วก็มีเสน่ห์คุณดูเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะ คุณดูรักตัวเองแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆเลยเขาอยากที่จะเข้าหาคุณให้มากกว่านี้ เนี่ยเขาเสียใจนะคะที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้ คนคนนี้รู้สึกคิดหนักแล้วก็ มีอะไรหลายๆอย่างนะคะที่เขาต้องจัดการแต่เขาไม่สามารถที่จะจัดการได้นะคะเขาอาจจะติดปัญหานะคะอาจจะติดเรื่องสุขภาพเรื่องวัยหรือว่าอาจจะมีความคิดที่ต่างกันมากๆมีความคิดที่สวนกัน หรือว่าต่างกันที่เชื้อชาติก็ได้หรือคนคนนี้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วมันยากมากๆเลยเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นมานานนะคะหรือทำมานานก็ได้ หรือว่าเขาไม่สามารถที่จะทำตามในสิ่งที่คุณต้องการได้เขาอาจจะติดภาระบางประการนะคะหรือติดคนเก่าๆก็ได้ไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดที่เขาอยู่ได้หรือว่าถ้าเขาไม่ได้ติดภาระแม่หมอว่าการที่เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างมันต้องใช้เวลาแล้วก็มันยากสำหรับเขามากๆเลยนะ เขาเป็นคนที่มีความคิดสุดโต่งหรือว่ามีความคิด ที่แบบไม่เหมือนใครก็ได้นะคะเก่งแล้วก็ทำงานอะไรที่มันใช้ความคิดหรือว่าทำงานอะไรที่มัน ยากๆได้นะคะคนคนนี้นะอาจจะมีความต่างกับคุณเยอะเลยนะ เนี่ยเห็นไหมอยากเดินทางมาหานะคะอยากมีแค่คุณ ในความสัมพันธ์นี้นะคะมีคนหลายๆคนคอยจับจ้องนะคะหรือคอยมองก็ได้ คุณดูดีและคุณดูมีเสน่ห์มากๆนะคะอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะแต่งงานกับคุณนะ ไม่มีคนจับจ้องนะ ในความสัมพันธ์หรือว่าเขาไม่อยากให้คุณแคร์ใครนะคะอยากมีแค่คุณกับเขาอะแต่ในความสัมพันธ์นี้มันมีมากกว่าหนึ่งไงหรือว่ามันมีใครหลายๆคนที่คอยจับตามองนะ เนี่ยเห็นไหมแปดไม้เท้าเขายังคิดถึงคุณนะคะยังอยากส่งข้อความหาคุณมากๆเลย คุณคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขานะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความคุณเคยส่งข้อความหาเขานะคะแต่ตอนนี้น่าจะบล็อกน่าจะเงียบหายจากกันไปก็ได้ เนี่ยแม่หมอว่าจะมีคนติดต่อหรือว่าจะมีคนเดินทางมาหานะคะมีเป็นคนไกลนะ หรือว่าบางคนจะได้แต่งงานก็ได้อันนี้สองถ้วยอันนี้สี่ไม้เท้านะคะ หรือว่าจะเจอรักออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนเจอกันในแบบเจอกันใน โซเชียลหรือเจอกันในการทำงานก็ได้นะคะจากการพูดคุยหรือการพบปะกันจากการเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าคนคนนี้นะคะถ้าคุณหาคู่ออนไลน์แม่หมอว่าเขาถูกใจคุณมากๆเลยนะนั่นหรือว่าถ้าตอนนี้คุณกับเขาไกลกันหรืองอนกันอ่ะเขาอยากส่งข้อความมาหาคุณนะคะหรืออยากเดินทางมาหาคุณตอนนี้เวลานี้เลยนะ อยากจะพุ่งมาหาคุณเลยขึ้นผู้คนคุณคือคนที่ใช่ที่สุดนะคะสำหรับเขานะ ที่ผ่านมานะคะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความสุขเลยในจุดที่เป็นนะคะ รู้สึกว่าคุณดูไม่สนใจเขาอะนะ ดูพยายามที่จะถอยห่างจากเขาหรือพยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะเหมือนอยากจะเริ่มใหม่ก็ได้นะคะ เห็นไหมคนคนนี้ไม่มีกระจิตกระใจนะคะ จิตใจเขาล่องลอยนะคะ รู้สึกว่ากลัวคุณไม่สนใจนะคะ รู้สึกว่าคุณตัดเขาไปแล้ว คุณไม่สนใจเขาแล้ว เห็นไหมคนคนนี้ดูมีอีโก้ดูเก่งนะ ดูมี ความสามารถนะคะ ใครๆก็ต่างยอมรับนะคะในหน้าที่การงานหรือยอมรับในจุดที่เขาเป็นหรือในจุดที่เขาอยู่ก็ได้นะคะ เก่งมากๆเลยคนคนนี้นะ อยู่กับการวางแผนอยู่กับการออกแบบหรือว่าเขาเป็นหัวหน้าองค์กรขนาดใหญ่ก็ได้ หรือว่าเป็นหัวหน้ากิจการเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คอย ควบคุมวางแผนจัดการอะไรหลายๆอย่างก็ได้นะคะ หรือทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาเป็นคนเก่งนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์ด้วยเห็นไหม มีอายุที่แตกต่างกับคุณด้วย การที่คุณกับเขานะคะ จะพูดคุยกันหรือจะเจอกันนะมันต้องใช้เวลาก็ได้ ดูมีความต่างกันสูงนะคะ เขารู้สึกว่าคำพูดบางอย่างนะคะ อาจจะทำให้คุณ ไม่พอใจก็ได้สี่ถ้วย ตอนนี้เขาแบบ เขาเสียใจมากๆเลย เขายังตัดคุณไม่ได้ ถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะห่าง ถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะชัดเจนให้กับ ต่อกันได้ แต่เขาก็ยังรู้สึกดีนะคะ ยังอยากที่จะง้อคุณ ยังอยากที่จะกลับมาเห็นไหม ในความรู้สึกของเขา เขายังวนเวียนนะคะ ยังตัดคุณไม่ได้ เขายังเสียใจมากๆเลย แต่คนคนนี้มีภาระหนักนะคะ มีภาระหนักที่จะต้องจัดการนะ หรือว่าคุณกับเขาอยู่ไกลกันด้วยนะคะ การที่จะเจอกันมันต้อง เดินทางหรือมันต้องใช้เงินหลายๆอย่างนะ หรือคนคนนี้นะคะ มีงานเยอะงานยุ่งอ่ะ หรือว่าเขาไม่ค่อยที่จะว่างสักเท่าไหร่นะคะ เห็นไหม เขาต้องติดต่อประสานงานก็ได้ อยู่กับผู้คนหรือว่า อยู่กับองค์กรหรือว่าการทำงานของเขาต้องพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูมีเสน่ห์ดูเก่งมากๆเลย เนี่ยเขาชอบคุณนะหนึ่งไม้เท้าอ่ะ ตกหลุมรักในความ เรียกอะไรในความร่าเริงสดใสของคุณอ่ะ ชอบการแสดงออกชอบท่าทางของคุณนะคะ เห็นไหมมีสองถ้วย เปิดไพ่มาก็สองถ้วยเลย เขารู้สึกดีมากๆนะ เดี๋ยวนี้ เนี่ย leadership เห็นไหม อยากดูแลนะคะ อยากปกป้อง อยากให้คุณไว้ใจเขานะคะ คนคนนี้ดูมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ดูมีเสน่ห์หมายเลข6ใครๆก็รัก ใครๆก็ให้การยอมรับในการทำงานหรือในตัวเขาก็ได้นะคะ ดูมีความมั่นคงอะนะคะ leadership ดูเป็นหัวหน้างานเจ้าของกิจการก็ได้ หรือเป็นคนที่ ใครๆก็ยอมรับในตัวเขานะ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่อ่ะ คุณดูแบบ ดูมีอะไรหลายๆอย่างอะนะคะ ที่ว่ามันเข้ากับเขาได้นะคะ เขารู้สึกดีมากๆเลย เหมือนเป็นเนื้อคู่อ่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขานะคะ เนี่ยเขาอยากที่จะติดต่อกับคุณนะคะ ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องไกลกันต้องจบกันนะ อยากที่มันให้มี อยากที่จะให้แบบประสานงานกันหรือว่า อยากที่จะให้มัน เรียกอะไรพัฒนานะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆไม่อยากที่จะให้ห่างกันหรือว่าจบกันอะ ดูมีความแตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติศาสนาแล้วก็หน้าที่การงานก็ได้นะคะ เนี่ยเขายังโฟกัสที่คุณนะคะ เขาอยากให้คุณเชื่อใจ อยากให้คุณเชื่อมั่นนะคะ หรือในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาต้องการความชัดเจนนะ หรือต้องการความจริงก็ได้นะคะ อยากให้คุณพูดความจริง หรืออยากให้คุณกับเขานะคะ ต่างเชื่อใจกันและกันก็ได้นะ เขายังโฟกัสแค่คุณหรือว่ายังแอบส่องแอบมองคุณนะคะ หรือต้องการความชัดเจน ต้องการเหมือนเขาโฟกัสแค่คุณอะ healing คุณทำให้เขามีความสุขมากนะคะ เหมือนได้เยียวยา เหมือนได้พูดคุยกับเขานะคะ เหมือนได้แบบ ทำให้เขาคลายเครียด หรือว่าคลายกังวล หรือว่า ดูเป็นสายรักษาสายบำบัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเขารู้สึกว่ามันสบายใจนะคะ อยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่า มันปลอดภัยอ่ะ เนี่ยคุณดูมีเสน่ห์มากๆเลย อยากปกป้อง อยากดูแลนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆคุณนะ ดูมีความแตกต่างกันนะคะ คนคนนี้นะคะ protection เห็นไหม อยากดูแล อยากปกป้อง อยากให้คุณแบบไว้ใจเขานะคะ ให้เขาดูแลได้ไหมประมาณนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้ มันเป็นเลข9อ่ะ หรือว่าดูมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือผ่านความรักมาหลากหลายรูปแบบก็ได้ เขาเนื้อหอมเห็นไหม มันเป็นแบบหัวหอมอะ เนื้อหอมหรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆนะคะ ผ่านความรักมาหลากหลายรูปแบบ หรือว่าใครๆก็อยากที่จะ อยู่ภายใต้การดูแลของเขานะคะ protection นะ หรืออยากให้คุณแบบมาอยู่ใกล้ๆเขานะ หรือว่าอยากให้คุณเข้าหาเขาอยากให้คุณง้อเขาก็ได้เหมือนใครๆก็อยากที่จะง้อเขาอยากที่จะมีเขาต้องการเขานะคะ เนี่ยอยากเรียนรู้นะคะอยากที่จะรู้จักคุณให้มากกว่านี้ก็ได้อยากคบกันไปนานๆนะคะไม่อยากให้คุณกับเขาเนี่ยอยากให้คุณกับเขานะคะได้เปิดใจคุยกันก็ได้คนคนนี้นะคะรู้สึกว่าถูกใจถูกชะตากับคุณมากๆเลยคุณดูมีเสน่ห์คุณดูน่าหลงไหลมากๆเลยนะ แต่เขาก็ เรียกอะไรดูมีความเกรงใจคุณนะคะไม่กล้าที่จะผลีผลามก็ได้ Success เนี่ยเขาต้องการความมั่นคงต้องการความชัดเจนนะคะต้องการที่จะแต่งงานกับคุณหรือว่าต้องการที่จะ ให้คุณกับเขานะคะได้เข้าใจกันหรือว่าปรับความเข้าใจกันให้มากกว่านี้เรียนรู้กันหรือว่าให้เชื่อมั่นในกันและกันก็ได้มันเป็น Success อะ อยากแต่งงานถ้าเป็นโสดก็อยากให้เข้าใจกันหรือว่าอยากจะคบกันไปยาวๆจนถึงแบบ การแต่งงานกันอย่างนี้นะคะมันเป็นกุญแจไงคุณคือคนที่ใช่อ่ะ เนี่ยเห็นไหม Strength ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้ มันต้องไกลกันนะคะ ไม่อยากให้มีอีโก้ดูมีความแตกต่างกันทางด้านวัยมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะรู้สึกว่า คุณกับเขานะคะต่างคนต่างไม่ยอมกันก็ได้นะคะเก่งทั้งคู่นะ เนี่ยอยากให้เข้าใจกันนะคะอยากให้ปรับความเข้าใจกันหรือว่า อยากให้ประนีประนอมนะคะ คนคนนี้ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกันนะอยากให้คุณกับเขาเข้าใจกันหรือว่า คือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการเรียกร้องความชัดเจนก็ได้เขาอยากที่จะให้ความชัดเจนกับคุณนะ แต่มันเป็น leadership ขนาดนี้แล้วมันเป็นแบบ อันนี้เลข9แม่หมอว่าอาจ จะมีความสัมพันธ์ที่ดูแบบมากกว่าหนึ่งหรือว่ามีใครบางคนที่ดูมีเสน่ห์แล้วก็ มีคนเข้าหาเยอะก็ได้นะคะ เนี่ยเขามีเรื่องราวหลายอย่างนะคะที่อยากที่จะพูดอยากที่จะถามอยากที่จะตอบกับคุณนะคะมีหลายอย่างเลยมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะคุณกับเขานะ เนี่ยอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะอยากให้คุณกับเขาได้แบบ ได้เยียวยานะคะความสัมพันธ์หรือว่าได้เข้าใจกันให้มากกว่านี้ก็ได้นะกลับมาเริ่มต้นกันอย่างเงี้ยนะคะได้สร้างความสุข สร้าง ความชัดเจนหรือว่า คืออยากที่จะเห็นไหมมันรีนิวอ่ะอยากที่จะกลับมาอีกครั้งนะคะ เริ่มต้นกันใหม่ก็ได้นะคะเขายังต้องการหรือว่ายังผูกพันกับคุณนะคะคุณดูมีเสน่ห์นะ คุณดูเก่งนะดูเป็นคนที่ คนเข้าหาเยอะก็ได้นะคะดูเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรค ดูเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเติบโตไปข้างหน้านะคะเป็นคนที่ ดูแลตัวเองได้นะคะ เห็นไหมเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยตัวเองก็ได้นะคะเป็นคนเก่งอ่ะ มันเป็นรีนิวอ่ะแสดงว่าอาจจะเคยสูญเสียหรืออาจจะเคยแบบ ผิดหวังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมเขารู้สึกว่าคุณเก่งมากๆแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เนี่ยอยากชัดเจนนะคะอยากให้ความชัดเจนอยากจะเรียนรู้คุณหรือว่า อยากที่จะให้คุณกับเขาได้เข้าใจกันให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะคนคนนี้นะ เนี่ยเขายังรู้สึกมันเป็นสัญชาตญาณอะที่เขารู้สึกว่า คุณกับเขายังสัมผัสนะคะยังสามารถที่จะ เข้าถึงความรู้สึกของกันได้นะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันเขาก็ยังคิดถึงคุณ คุณก็ยังคิดถึงเขามันเหมือนกระแสจิตมันเหมือน จิตวิญญาณมันผูกพันกันนะคะ เนี่ยบางอย่างเขาก็อยากให้คุณยอมรับนะคะไม่อยากให้คุณเสียใจนะ สิ่งที่มันสูญเสียไปบางอย่างมันก็แค่เพียงนิดเดียวนะคะสิ่งที่คุณมีหรือสิ่งที่คุณเหลืออยู่มันก็ เรียกอะไรมันก็เยอะมันก็มากเห็นไหมคุณอาจจะ ไม่ยอมรับกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือเขาเคยทำให้คุณเสียใจนะ เนี่ย เห็นไหมคนคนนี้ไม่อยากจบไม่อยากเลิกนะคะเห็นไหม คุณกับเขาน่าจะจบความสัมพันธ์หรือว่าน่าจะ เลิกกันไปแล้วก็ได้เห็นไหมเนี่ยมันเป็นแบบเสร็จสิ้นอะบางคนจบความสัมพันธ์ไปแล้วหรือว่าห่างหายกันไปแล้วนะ เขายังเสียใจนะคะเขายังอะไรอาวรณ์เขายังคิดถึงคุณนะ เนี่ย คุณเป็นคนที่รักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆเลย นะ รู้ว่าอยู่จุดไหนนะคะ ที่ตัวเองจะแบบจะชัดเจนที่ตัวเองจะมีความสุข หรือว่าที่จะทำให้ตัวเองมีคุณค่าที่สุดประมาณนี้นะ เขารู้สึกว่าคุณเก่งนะ บางคนสามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ง้อใครอ่ะ เป็นสเตรนต์อ่ะ สู้ด้วยตัวเองก็ได้นะคะ เก่งมากๆเลยนะ รู้ว่าอยู่ตรงไหนที่มันปลอดภัยนะคะ รู้ว่าอยู่ตรงไหนที่มัน ชัดเจนสำหรับ ความรู้สึกที่ตัวเองจะได้รับอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเขากลัวคุณปฏิเสธนะคะ คนคนนี้กลัวคุณไม่สนใจ กลัวคุณปฏิเสธเขานะคะเขาคิดมากหลายอย่างเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเขาท้อแท้เขาหมดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนคุณไม่ได้ชอบเขาอ่ะ เหมือนคุณไม่ได้รักเขา หรือเหมือนคุณไม่ได้สนใจเขาเลยนะ มาดูข้อความดีกว่า เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณคะคืนนี้ อะไรนะ เนี่ยเขาอยากจะบอกความรู้สึกกับคุณนะคะ ว่าแบบเขารู้สึกตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไงบ้างเหมือนเขาอยากพูดกับคุณอ่ะ เนี่ยเขาบอกว่าชีวิตฉันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเห็นทั้งหมด เขาบอกว่า สิ่งที่คุณเห็นอ่ะมันไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะ ฉันหวังว่าคุณจะยกโทษให้ฉันในวันหนึ่ง เขาบอกว่า อยากให้คุณยกโทษให้เขานะ ฉันไม่ว่าง เขาบอกงานเขายุ่งก็ได้ หรือคนคนนี้แบบไม่ว่างแล้วไม่โสดแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าแต่ละวันงานเขายุ่งมากๆนะคะ เขาบอกว่าฉันหวังว่าฉันจะสามารถกลับคำพูดของฉันได้ เขาบอกว่า เขาหวังว่าเขาจะสามารถกลับคำพูดของเขาได้นะ เขาบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไป เขาบอกว่าเขาสงสัยว่า คุณมีความสุขไหมที่ไม่มีเขา เขาบอกว่าคุณมีความสุขไหม ตั้งแต่ไม่มีเขาอ่ะคุณมีความสุขหรือเปล่า เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะพูดหรืออยากจะแบ่งปันเรื่องราวหลายๆอย่างเหมือนอยากเจอคุณอ่ะเหมือนอยากพูดคุยเหมือนอยากแลกเปลี่ยนความคิดกันหรือว่า พูดอะไรหลายๆอย่างให้คุณฟังมีเรื่องอยากจะพูดกับคุณเยอะแยะเลย ฉันหวังว่าฉันจะปฏิบัติตัวต่อคุณดีขึ้น เหมือนเขาจะทำตัวแบบเขาเคยพูดไม่ดีกับคุณก็ได้นะคะ เขาบอกว่า ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่เขาบอกว่าเขารู้นะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ขอดูความรู้สึกเขาที่มีกับคุณนะคะ ขอดูความรู้สึกเขาที่มีกับคุณ แล้วไพ่ก็บอกความรู้สึกจริงๆนะเขาบอกว่าฉันรู้สึกว่า คุณทิ้งฉันไว้ข้างหลังเขาบอกว่า คุณทิ้งเขาอ่ะคุณไม่สนใจเขานะคะเนี่ยเขาบอกความรู้สึกมาแล้วเขาบอกว่าคุณทิ้งเขา ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ